สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมาพูดคุยถึงเรื่อง Grab ดีกว่านะครับ วันนี้เพอดีได้ข่าวตัวของ Grab Win นะครับ ในส่วนของ Grab Win เนี่ย จริงๆ ในส่วนของ Grab เนี่ย คือมันก็แยกหลายประเภทถูกปะ ในมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันมีเยอะมาก Express ส่งอาหาร รับคน เอาแบบ 3 ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ รับส่งอาหารก็คือ Grab Food ถูกปะ Express รับส่งของ แล้วก็ Grab Win ก็คือรับส่งคน วันนี้ จริงๆอ่ะมันมีข่าวมาสักพักกันแหละทางของกลุ่มGrab เคลื่อนที่เร็วนะครับ ในเรื่องของ มาตรการหรือกฎระเบียบที่ออกมาให้บริษัท Grab ที่ให้บริการ Grab Win เนี่ยต้องเป็นป้ายเหลืองเท่านั้น นะครับ เดี๋ยวเฮียหาข้อมูลแป๊บนึง นะครับ คือวันนี้ตอนประมาณตอนบ่าย 3นะครับ ทาง Grab ได้ส่งตัวของ รายละเอียดนะครับ ให้กับทาง ไรเดอร์นะครับ ทุกคนนะครับ ข้อความประมาณว่า พี่ๆ partner คนขับที่ให้บริการ Grab Bike Win นะครับ Grab ประเทศไทยขอประกาศว่าด้วยคำสั่งของกรมขนส่งทางบก นะครับ Grab จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบบริการ Grab Win ในรูปแบบเดิม โดยต้องนำรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลที่ให้บริการรับส่ง จักรยานส่วนบุคคลที่เป็นป้ายดำนะครับ ป้ายดำก็คือตัวหนังสือสีดำพื้นสี ขาวนะครับ ออกจากระบบภายใน 30 วันนับจาก วันที่ 16 มิถุนา ก็คือเมื่อวาน วันที่ 16 เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ปะ โดยจะให้บริการวันสุดท้ายคือ 15 กรกฎาคม นะครับ โดยบริการ Grab Bike Win เนี่ย รูปแบบใหม่จะเปิดให้กับ partner คนขับที่มีป้ายเหลืองนะครับ เท่านั้น นะครับ คุณสมบัติ นี่นะครับ ต้องมีใบขับขี่สาธารณะจดทะเบียนเป็นรถจักรยานสาธารณะเท่านั้น นะครับ อันเนี้ย โหแม่ง คือมันจะไม่ได้ในรูปแบบของ Grab Car เลย คือมันเป็นแบบอันนี้ไปอิงกับวินโดยตรงเลยนะครับ สามารถรับงานได้เฉพาะในเขตพื้นที่ที่ลงทะเบียนกับกรมขนส่ง อันเนี้ยเฮียคิดว่า น่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาได้แล้วเนาะ ในเมืองไทย เฮียคิดว่า ในส่วนของรถยนต์ทำไมแท็กซี่ถึงติดมิเตอร์ได้ แต่ทำไม วินถึงติดมิเตอร์ไม่ได้ วินก็ใส่สัญลักษณ์คือเสื้อวินหรือผ้าสีส้ม เป็นเสื้อที่สีส้มที่เห็นเด่นชัดอยู่แล้ว ทำไมถึงไม่ติดไม่ทำมิเตอร์ในมอเตอร์ไซค์ให้เขาไปเลยถูกปะก็ตั้งมาคือมันติดได้อยู่แล้วเฮียว่ามันทำได้ นะครับแต่ถ้าทำไปมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ขัดกันอยู่ นะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆว่ามันทำได้อย่างเช่น เมืองนอกเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามีป้ายข้างหน้ากับข้างหลังป้ายทะเบียนเห็นไหมอย่างอินโดเห็นป่ะหน้าหลังเขามีป้ายเมืองไทยมีป้ายข้างหลังอย่างเดียว นะครับ เพราะว่าหนึ่งปัจจุบันนี้เราต้อง เปลี่ยนได้แล้วเพราะว่า คนที่ใช้งานพวกนี้ก็จะเป็นคนที่มีมือถือและมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วแล้วเขาไม่ได้จะเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องนั่งที่บ้านไปลงป้ายรถเมล์นั่งที่บ้านไปลงออฟฟิศไม่ใช่แต่บางทีเขาอาจจะ ฉันอยู่อะไรนะห้างสรรพสินค้าหรือในซอยที่ลึกมากๆแล้วอ่ะ มันหาได้ยากที่เป็นวิน บางคนก็จะเรียก ผ่านแอปพลิเคชันพวกนี้แหละ นะครับแต่แน่นอน Grab ต้องเอาเขตทั้งหมดที่ลงทะเบียนไว้กับ กรมขนส่ง มาลงในระบบ Grab อันนั้นค่อยว่ากันเนาะอันนั้นเป็นเรื่องระบบหลังบ้านเลย ว่าเขาจะทำยังไง แต่พูดได้ง่ายเลยว่า Grab วินทั้งหมดต้องเป็นป้ายเหลืองพูดง่าย ไอ้รับนอกเขตเนี่ยว่า อีกสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็รับนอกเขตกัน ถูกปะ แต่แน่นอนแต่เห็นอยู่แล้วเฮียเคยไปเห็นเสื้อวินอยู่ตัวหนึ่ง วิ่งอยู่แถว ประชาราษฎร์บำเพ็ญอ่ะข้างหลังแม่งเขียนโบเว้ย โบ driver แม่งแบบแล้วมือถือเขาก็ติดอยู่ที่แฮนด์น่ะเขาก็เขียนไอ้เสื้อข้างหลังเนี่ยมันจะมีไอ้แท็บที่เป็นชื่อว่าวินนี้ที่ไหนใช่ปะโบ driver จุดจุดจุดวินนี้แม่งแบบเฮ้ยแม่งพัฒนาว่ะ แม่งเจ๋งบอกว่าแม่งเจ๋ง Grab Driver อะไรก็ว่าไปถูกปะ Grab Driver and Bolt Driver อะไรอย่างเงี้ย นะ ปัญหาเนี่ย อัตราค่าโดยสารเนี่ยแหละเพราะอะไรรู้ป่ะคือถ้าคุณไม่ให้รับข้ามเขตเนี่ยหนึ่ง วินคนเนี้ยไปรับไปส่งลูกค้าเสร็จก็ต้องวิ่งกลับมาที่เดิมถูกป่ะแล้วลูกค้า Grab เนี่ยบางทีเนี่ยเขาอ่ะไม่ได้เรียก แค่ตรงนี้แล้วไปหน้าปากซอย ส่วนใหญ่แล้วแม่งเรียกตรงนี้แล้วแม่งไปไหนก็ไม่รู้ไกลแบบสมมุติอ่ะสุขุมวิท101ใช่ป่ะ อุ้ย101ไกลไป สุขุมวิท48ก็ได้อ่ะ48 65อ่ะทองหล่อ ได้จากทองหล่อไปเซ็นทรัลเวิลด์ ปกติแล้ววินทั่วไปคงไม่ไปเพราะว่าไปไกล ขาดทุนแม่งต้องตีรถเปล่ากลับมา ก็มีใครไปถูกปะ ถ้าอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีใครรับแน่นอน ถูกป่ะเพราะว่าถ้าไม่ ปัญหามันจะเกิดแล้วว่าไม่มีใครรับแล้วลูกค้าจะทำยังไง ถูกป่ะเพราะว่าส่วนมากบางทีเขาจะเรียกคือมันพวกเนี้ยเขาจะเรียกเป็นประจำ เขาจะเรียกจากที่นี่เพราะว่าหนึ่งเขาต้องการความรวดเร็ว เรียกนี่ไปที่ทำงานเลย อะไรอย่างนี้บางคนน่ะเรียกจากที่ทำงานตอนเย็นน่ะเฮียจะเห็นบ่อยๆมากคือตอนเย็นเนี่ยเขาจะมีพวก grabbike เนี่ยไปรอ พอถึงเวลาลูกค้าเรียกปุ๊บขึ้นรถกลับบ้านเลยกลับคอนโดเลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาหลังจากได้รับแนวทาง แนวนโยบายจากกรมขนส่งทีมงานบริษัทได้ ทุ่มเทและพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อหาแนวทางแก้ไข เนี่ยปัญหาอันนี้ไปหาอ่านเอา นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเฮียทิ้ง ข้อความให้ เรามาพูดกันในมุมของ ตัวของเราว่ามันเหมือนสุดท้ายมันจริงๆอ่ะ แก๊ปรู้อยู่แล้วว่าในระบบอ่ะมีป้ายเหลืองเท่าไหร่ อันนี้มันก็เหมือนทางป้ายดำอ่ะก็ไปแย่งฐานลูกค้าจากเขานั่นแหละแต่หนึ่งถ้ามีป้ายเหลืองเท่านั้นควรจะเอาป้ายเหลือง ขึ้นมาอยู่ในบนระบบเสร็จแล้ว ต้องดูว่ามันควรมีอะไรเปลี่ยนมากไอ้เรื่องเขตเนี่ย ไอ้เรื่องเขตเนี่ยเฮียคิดว่ามันน่าจะแบบ ปรับเปลี่ยนไปได้แล้วเพราะว่าลูกค้า อย่างที่บอกเนาะลูกค้าไม่ได้เรียกจากท้ายซอยไปปากซอยแล้วลูกค้า กว้างมากขึ้น เดี๋ยวก็จะมีคนเนียนว่าอ่ะเรียกกลับไปอ่ะ Grab Express สิแล้วก็ไปส่ง อย่าลืมอย่าเสี่ยง ในช่วงที่เขากำลังที่แบบเปลี่ยนแปลงพวกนี้อย่ากระโดดไปน้ำเชี่ยวอย่าเอาตีนไปขวางอย่าเอาตัวเองไปขวางหรืออย่าเอาเรือไปขวางมันอันตรายอันตรายเพราะอะไร หนึ่ง เฮียจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังสมัยขับ grabcar เนี่ย กรุงเทพเนี่ยไม่เท่าไหร่นะกรุงเทพไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องขนส่งเท่าไหร่ เชียงใหม่ พัทยา ภูเก็ต หรือตามต่างจังหวัดที่เป็นหัวเมืองใหญ่ๆเท่าไหร่เขาจะมี ในที่เราเห็นกันอยู่เนาะมันจะมีแบบ มาเฟียหรือแบบไม่ได้มาเฟียหรอกมันก็มีแบบเจ้าถิ่นแล้วกันอะเจ้าถิ่น อย่างเช่นสนามบินที่อยู่ติดกับพัทยานี่ก็โหด grabcar เข้าไปมารับไม่ได้โหดมาก ป้ายดำเข้าไปเนี่ยบางคนเนี่ยที่เชียงใหม่ที่เฮียเคยเห็นเนี่ยแต่ก่อนนะ เขาถ่ายรูปเลยนะ คนลงมาปุ๊บมันจะมีพวกสามล้อแดงอะไรนะ รถแดงอ่ะถ่ายรูปเก็บเลยนะแล้วส่งไปทางขนส่งเลยนะขนส่งส่งกลับมาที่ไอ้รถคันนี้ แจ้งว่าคุณอ่ะ ใช้แอปพลิเคชันแต่หนึ่งถ้าคุณจะเอาตัวไอ้คนนั้นอ่ะไอ้คนที่ลงจากรถไปอ่ะไปยืนยันได้ว่าไม่ใช่อ่ะก็ว่ากันไป แต่ถ้าเอาไปไม่ได้คุณก็ต้องเสียค่าปรับโดนอย่างนี้เลยโดนถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยนะครับนั่นแหละนะครับมันก็จะช่วงแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้คือว่าถ้าคุณยังแอบที่จะไปรับ นะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงที่คุณอาจจะโดนค่าปรับนู่นนี่นั่นอย่าลืมนะโดนค่าปรับจากขนส่งยังไงคุณก็ต้องจ่าย นะครับเพราะว่าหนึ่งคุณไม่จ่ายคุณต่อภาษีไม่ได้เพราะว่า ขนส่งปรับโดยตรงมันไม่ได้แบบจากหน่วยงานอื่นแล้วส่งให้ขนส่ง ถูกป่ะ นั่นแหละนะครับแรกๆก็คงแบบ แต่มันควร เปลี่ยนให้มันทันสมัยกว่านี้เรื่องรับงานข้ามเขตเนี่ยคือ ไม่งั้นอ่ะอย่างที่ในของ Grab เคลื่อนที่เร็วเนี่ยเขาก็จะออกแบบว่างั้นหนึ่งวินคือหนึ่งพื้นที่เนี่ย ก็จะมีวินกับ Grab สามารถไปรอที่เดียวกันได้ ถ้าลูกค้าเรียก Grab ก็วิ่งไปแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นวินชานเมืองทั้งหลายเนี่ยที่ไม่ได้แบบเป็นวินใหญ่ๆนะ เฮียเคยเรียกเนี่ยเขาก็จะวิ่งออกมาจากวินเลยถ้าลูกค้า เรียกใช่ปะเขาก็พอได้งานปุ๊บเขาก็วิ่งออกมาจากวินเลยเขาก็มาส่งลูกค้าเสร็จแล้วเขาก็กลับเข้าไป นั่นแหละมันขึ้นอยู่กับการบริหารของแต่ละคนเฮียคิดว่านะ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง นะครับแล้วอย่างที่เฮียบอกทุกๆครั้งเนาะว่า เราควรมีแผนสำรองเสมออย่าคิดว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ย มันมั่นคงมันแน่นอนเนี่ยเห็นไหม ต่อให้แก๊ปไปแบบคุยนู่นคุยนี่อะไรนักหนาแล้วสุดท้ายมันไม่ผ่านอ่ะ สุดท้ายมันก็ต้อง พอระบบ อย่างที่เฮียบอกว่า ถ้าสมมติว่า Grab แม่งมีแต่ Grab วินล่ะ จริงๆอ่ะในอดีตอ่ะ Grab วินเคยให้บริการครั้งหนึ่งนะครั้งแรกในประเทศไทยเลยที่มีเสื้อ Grab อ่ะที่เป็น ดำแล้วขีบเขียวอ่ะครั้งนั้นเลยครั้งแรกแล้วมีปัญหากับวินเยอะมากจนสุดท้ายเขาปิด Grab วินไป สักพักหนึ่งเขามาแอบมาเปิดใหม่เว้ยมีความรู้สึกว่าแอบเว้ย เฮียคิดว่ามีความรู้สึกว่ามันแอบ ก็น่าแบบประมาณนั้นแหละก็คือปล่อย ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอะไรก็เคลียร์กันไปก็จะมีกลุ่ม partner ที่เป็น กลุ่มอะไรพวกนี้เขาก็จะไปเคลียร์ปัญหาให้อะไรอย่างเงี้ยว่าอย่ารับตรงนี้นะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้มีคนที่แบบเป็นเด็กใหม่หรือเป็นคนที่แบบหัวรั้น หัวดื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบแอบไปรับ ในโซนพื้นที่ที่เขาไม่ให้รับหรือลูกค้าบางทีก็กูไม่อยากนั่งวินน่ะกูอยากนั่ง Grab วินอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย เฮียก็เคยคิดดูเฮียเคยพูดว่าก็ปล่อยให้มันไปตามยุคตามสมัย แล้วในอนาคตเนี่ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอะไรเนี่ย เราก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนเพราะว่าพวกเนี้ย เราก็ต้องคิดนะว่าบางทีวินน่ะเขาว่ามีอาชีพเดียวคือขับวิน เขามีตัวเลือกเดียวเท่านั้นบางคนเข้าใจเลยนะครับเป็นคนที่สูงอายุ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีคดี ติดตัวทำให้บางทีสมัครพวกแอปพลิเคชันไม่ได้ นะครับมันก็เลยทำให้ปิดโอกาสของเขา เขาก็เลยมีแค่อาชีพเดียวเฮียก็เห็นใจเขา เหมือนสมัยก่อนที่เฮียขับ grabcar แหละในพื้นที่ที่ดูแล้วมัน ไม่ควรไปรับอะเราก็ต้องเกรงใจเขานิดนึง โดยการที่ไม่เข้าไปก็ต้องบอกลูกค้าพวกฝรั่งอย่างเงี้ยให้เขายกเลิก อย่างนั้นแหละนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเนาะว่าสุดท้ายแล้วอะ เราตัวเราเองอะต้องเตรียมแผนสำรองไว้เสมอ นะครับปัจจุบันเนี้ย เห็นไหมว่า พอมันมีปัญหาขึ้นมาบางคนก็นะ และอย่างหนึ่งคือพอวินวิ่งไม่ได้คน ที่วิ่งวินเป็นปกติอยู่แล้วอะเขาก็ต้องกระโดดมาเลย Express Food งาน คนที่มันก็ไรเดอร์ก็จะมาท่วมอยู่ฝั่ง food ทั้งหมด มีความรู้สึกว่า Grab น่าจะรู้มาสักพักแล้ว แล้วเลยทำการปิดระบบการรับสมัคร Grab Bike ส่วนหนึ่งด้วย นะครับเห็นว่าเมื่อวันที่ 9 มิถุนาเขาก็ หยุดรับมันคนหยุดตั้งนานแล้ว Shopee แม่งก็หยุดมานานแล้วอ่ะโรบินก็หยุดมานานแล้วยังมันคนหยุดมานานแล้วมันจะรับอะไรเยอะแยะ รับมานั่งคุยกันไงถูกปะ วันนี้มาพูดคุยนะครับอาจจะพูดวกไปวนมาบ้างขออภัยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ ทิ้งส่งท้ายไว้เสมอว่าควรจะมีแผนสำรองเสมอ มีหลายๆแอปปัจจุบันนี้ถ้าสามารถวกกลับไปทำงานประจำได้ก็ลองไปหาดูนะครับ เดี๋ยวโควิดมันเริ่มจางหลายๆคนก็ต้องกลับมา ใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วก็ลองกลับไปหางานประจำทำดูแล้วใช้สิ่งที่เราได้มาตอนโควิดเนี่ยทำเป็นอาชีพเสริม หาเงินเป็น ทำให้มันแบบ สามารถเก็บออมมันได้นะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Emin TV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ